สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำ Chatbot ตอบคำถาม FAQ ของมหาวิทยาลัยมอกรุงเทพครับ โดยเราจะใช้โมเดล Gemini 1.5 Flash นะครับ โดย System Instruction นะครับก็คือ ประมาณนี้ครับ ผมให้ เจ้า Gemini เป็นผู้ช่วยผมของ ในด้านข้อมูลของมหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับผม ก็คำถามแรกนะครับ เราจะเดินทางไปมหาวิทยาลัยมกรุงเทพด้วยระบบขนส่งสาธารณะได้อย่างไรนะครับ ก็ จะมี รถไฟฟ้าครับ รถเมล์รถตู้ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ ก็ ลองรันโค้ดกันดู ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ก็เป็นคำถามที่สองนะครับ โดย ผมจะถามว่าคณะใดบ้างนะครับ ที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม คณะต่างๆ คณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ คณะศิลปศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาการการจัดการ แล้ว ก็ตามประมาณนี้ครับ ก็จะมีคณะย่อย มาอีกครับผม ก็เป็นคำถามที่สามนะครับ หลักสูตรนานาชาติที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพมีอะไรบ้างนะครับ จะมีประมาณนี้ครับ International College ครับผม ประมาณนี้ครับ มีตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนปริญญาเอกเหมือนกันครับ แล้วก็ ข้อมูลประมาณนี้ครับผม ไปคำถามที่สี่ครับ ค่าเทอมของคณะวิศวกรรมศาสตร์ เท่าไหร่ครับผม เรามาดูนะครับ โดยค่าเทอมของ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ จะขึ้นอยู่กับแต่ละหลักสูตรของ ที่เราเลือกเรียนครับผม โดยสามารถหารายละเอียดจาก เว็บไซต์ของมอกรุงเทพได้เลยครับ ก็เป็นคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่ห้านะครับ มีทุนการศึกษาอะไรบ้างในมหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับผม ก็โดยทุนของมหาวิทยาลัยมอกรุงเทพมันก็จะมีทุนการศึกษานะครับ ทุนการเรียน ทุนเรียนดีครับผม ทุนนักเรียนดีเด่นครับผม ต่อมาก็จะเป็นทุนการศึกษาตามความสามารถพิเศษครับ ทุนนักกีฬาครับผม ทุน นักดนตรีครับ ก็ทุนศึกษาทางเศรษฐกิจ ทุนการศึกษาตามความสัมพันธ์ครับผม ทุนการศึกษาจากหน่วยงานภายนอกครับ ก็ ทั้งหมดมีเท่านี้ครับผมในการ ทำตั้งคำถาม Chatbot จาก FAQ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ